โอ้พลาด โอ้ ทั้งซ้ายทั้งขวา อันเดิมถ้าขึ้นขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าไม่โยกเลยหมุนเลยอ่ะคนที่หมุนก่อนเวลาโยกปุ๊บหงายท้องเลยขึ้นเสร็จหมุนเลยแล้วโยกมีปัญหาเลยครับ ท่าเดิมอ่ะที่แบบเวลาตีทีไรมันก็จะแบบเฮ้ย ถ้าเป็นของคุณกิตหรือนักกอล์ฟหลายๆคนเลยที่แบบหมุนตัวอย่างเดียวจนลืมทำอย่างอื่นไปหมดแล้วมีแต่หมุนอย่างเดียวลองท่านี้ให้ถ่ายน้ำหนักแบบเนี่ยหันหลังอยู่เนี่ยหันหลัง ชิปน้ำหนักมา และในใจนะเอาไม้ตีลูกไปเลยถ้าขึ้นเสร็จโยกก่อนแล้วพอเราหมุนน่ะจะได้ท่าที่ใครๆก็อยากได้อะท่าเนี้ย ท่าที่แบบขึ้นย่อหมุน ไอ้ที่ก้นบางคนฝึกดึงสะโพกไปด้านหลังท่าเดียวกันนี่แหละอ่ะขึ้นเสร็จโยกก่อน มันจะเพิ่มถ่ายน้ำหนักมันจะเพิ่มย่อเหยียด มันจะเพิ่ม release ข้อมือความรู้สึกมันจะรู้สึกแปลกๆนะขึ้นโยกตีเลย ขึ้นเสร็จปั๊บ น้ำหนักมันต้องย่อไปด้านหลังทางนี้ก่อนอันนี้คือการถ่ายน้ำหนักที่ถูก sequence มันต้องย่อต้องโยกมาก่อนแล้วถึงจะหมุนครับอ่ะขึ้นมาแถวๆนี้ก่อนแล้วค่อยโยก แล้วก็หาวิธีตีธรรมชาติเลยทุกอย่างต้องอัตโนมัติครับผมกระโดดขาเดียวก็ดีกระโดดสองขาก็ได้ขึ้นย่อหวดครับผมเอ้ยสุดแล้ว <laughs> ใช่ใช่ต้องมีฮะ